สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์ และวันนี้แม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ใครที่มีปัญหาเรื่องขนคุด หรือว่าผิวไม่เนียนเรียบ หรือมีผิวเปลือกส้มนะคะ และใครที่อยากมีผิวที่ร่างกายขาวเนียนกระจ่างใสต้องไม่พลาดคลิปนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าสูตรนี้ทำแค่อาทิตย์ละหนึ่งครั้งเท่านั้นค่ะก่อนที่จะไปชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำได้เลยค่ะสำหรับสูตรนี้เราจะใช้เป็นกากกาแฟนะคะสำหรับตัวนี้จะเป็นกากกาแฟสดนะคะ ไม่ใช่ผงกาแฟ ทรี in วัน หรือว่าผงกาแฟที่นำมาชงนะคะ อันนี้จะเป็นกากกาแฟนะคะสำหรับตัวกากกาแฟนี้นะคะ เขาจะช่วยเรื่องกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิว จะทำความสะอาดรูขุมขน และเขายังจะช่วยเรื่องลดเซลลูไลท์ใต้ผิวหนังเราด้วยนะคะสำหรับใครที่มีขนคุดหรือรูขุมขนไม่สะอาดนะคะ หรือว่าสำหรับใครที่มีผิวแห้งกร้านแม่นายแนะนำให้นำผงกากกาแฟนี้นะคะ มาขัดมาสครับผิวสักอาทิตย์ละครั้งนะคะ ผงกากกาแฟเราจะใช้ประมาณ สาม ช้อนโต๊ะค่ะ ส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นน้ำมะนาวสดนะคะ หรือใครที่จะใช้เป็นน้ำมะขามเปียกก็ได้นะคะสำหรับน้ำมะนาวนะคะ เราจะใช้ประมาณครึ่งลูกค่ะ สำหรับน้ำมะนาวจะช่วยเรื่องการผลัดเซลล์ผิวเราให้ขาวกระจ่างใสขึ้น จะช่วยเรื่องกระตุ้นคอลลาเจนให้แก่ผิว จะเพิ่มความยืดหยุ่นให้แก่ผิวเราด้วยทำให้ผิวเราเปล่งปลั่งนะคะ แล้วก็ลดอายุผิวด้วยค่ะส่วนผสมต่อไปเราจะเติมน้ำผึ้งลงไปนะคะสำหรับน้ำผึ้งจะทำให้ผิวเราเนียนนุ่มชุ่มชื้นขึ้น และและลดการอักเสบของผิวหรือใครที่แพ้แสงแดดมานะคะน้ำผึ้งนะคะ เราจะใช้น้ำผึ้งประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำผึ้งเราจะใช้เยอะนะคะ เพราะว่าผิวเราจะได้เนียนมากๆเลยนะคะสำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะเติมน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหรือใครจะใช้เป็น baby oil ก็ได้นะคะ เพื่อทำให้ผิวเราเนียนนุ่มและเขาจะช่วยเรื่องการกักความชุ่มชื้นให้แก่ผิวเราด้วยค่ะ น้ำมันมะพร้าวหรือ baby oil ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ น้ำเปล่านะคะ ค่อยๆเติมน้ำเปล่าลงไปทีละนิดนะคะ พอให้ประมาณที่เนื้อครีมอะค่ะ เขาจะข้นๆหนืดๆหน่อยนะคะ ครีมนะคะ เขาจะข้นๆประมาณนี้เลยนะคะ ถือว่าใช้ได้เลยค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะ แนะนำให้ทำในห้องน้ำทำก่อนอาบน้ำได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่นายจะสาธิตที่แขนให้ดูก่อนนะคะสำหรับใครที่มีขนคุดตามร่างกายนะคะ เช่นแขนขาหรือด้านหลังนะคะ หรือว่าตามส่วนต่างๆของร่างกาย สามารถนำเนื้อครีมไปขัดหรือสครับได้เลยค่ะ ล้างตัวก่อนนะคะนำสครับมาถู เสร็จแล้วนะคะให้ใช้นิ้วมือของเราเนี่ยนะคะ ขัดนวดวนเบาๆนะคะ ให้ไล้ที่ผิวหนังนะคะ อย่าขัดสครับแรงนะคะ เพราะว่าถ้าไม่งั้นนะคะ ผิวหนังก็จะอักเสบได้นะคะ นวดสครับเบาๆสักประมาณสัก สองถึงสาม นาทีนะคะ ต่อจุดเลยค่ะ เสร็จแล้วให้มาร์คทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ ประมาณสัก ห้า นาที ขั้นตอนนี้นะคะ เพื่อนๆอาจจะไปล้างห้องน้ำหรือทำความสะอาดห้องน้ำก่อนก็ได้นะคะ ค่อยมาล้างตัวออกค่ะ สามารถอาบน้ำได้ตามปกติได้เลยค่ะ นี่นะคะแม่นายได้ล้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ จะสังเกตได้ว่าผิวอะค่ะ จะมีความแบบเนียนละเอียด แล้วก็ผิวดูมีความขาวกระจ่างใสขึ้นมาทันทีเลยนะคะ และผิวอะค่ะจะมีความนุ่มมากๆเลยค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ สามารถทำได้อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อนๆก็จะมีผิวที่ขาวเนียนเรียบขึ้นด้วยค่ะ และสำหรับสูตรนี้นะคะ เขาจะช่วยเรื่องลดเซลลูไลท์ใต้ผิวหนังเราด้วยนะคะสำหรับใครที่มีผิวเปลือกส้มนะคะ ผิวไม่เนียนเรียบ สามารถใช้สูตรนี้ขัดผิวกายได้อาทิตย์ละหนึ่งครั้งเลยค่ะสำหรับคลิปนี้แม่นายหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้แม่นายขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ